สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวขนมจีนเด้อค่ะ ขนมจีน ข้าวขนมจีนแซลมอน แล้วก็มีไก่ทอด มีหนังแซลมอนทอดนิดหน่อยค่ะ แล้วก็กระเจี๊ยบค่ะ ก่อนอื่นสาวรัญขอขอบคุณ 300 คนที่ติดตามสาวรัญเด้อค่ะเด้อ ภายใน 1 เดือน สาวรัญดีใจหลายค่ะ ที่มีพี่มีน้องมาฮักมาหอมสาวรัญค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามเบิ่งแยงสาวรัญต่อๆ ไปเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ มา มาแซ่บๆ กับสาวรัญค่ะ บาดนี้ เส้นวันเนี้ย เห็นก็ไอ อันก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะเนาะ ขนมเส้นค่ะ สาวรัญกินสังขยา เฮ็ดข้าวก่ำลงในช็อตแล้ว บ่ผ่านค่ะ สาวรัญ คือสิบ้านเฮาเอิ้นผิดกระบูนบ่ค่ะ ผิดสำแดงเนาะ มาค่ะ อร่อยมากนะคะ แซลมอน หวานค่ะ มาเด้อค่ะ ไลฟ์สดแล้วบัดนี้หลับ หลับลุกขึ้นมากินยาค่ะ หิวข้าวบัดนี้ค่ะ รอบดึก แซ่บเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ สาวรัญดีใจ ดีใจที่พี่น้องฮักหอมสาวรัญ มาเด้อค่ะ กวนนำกันค่ะ กวนเส้นขนมเส้น เหนียวเหนียวเด้อค่ะ เส้นขนมเส้นยี่ห้อนี้ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ดึกๆ มาเด้อค่ะ คำนี้ให้พี่ให้น้อง ทั่วทุกมุมโลกค่ะ บ่ว่าทาง สปป.ลาวเฮา บ่ว่าทางไทย ทั่วทุกมุมโลกล่ะค่ะ ที่ติดตาม หนังแซลมอนค่ะ แซลมอน แซ่บๆ ค่ะ มาค่ะ มา โคตรแซ่บ ปลาหวาน ทุบครึ่ง ไปค่ะ อยากทันได้กินไก่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้ มาค่ะ มา ทื่นค่ะ ไก่ทอด ไก่ทอดฮ้อนๆ ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ กินนั่นกินนี่ บ่ทันได้กินแซลมอนอยู่ค่ะ สาวรัน กินให้มันครบเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดมาแล้ว อย่างละคำสองคำ แซ่บๆ ค่ะ ตำเปรี้ยวๆ เด้อค่ะ คันกินแซลมอนสาวรันก็จะกินได้ค่ะ เพิ่นสิบ่ค่อยมีกลิ่นค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เหลือบ่หลายดอกค่ะ เหลืออย่างละหน่อย จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์สาวรัญแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เอาละค่ะ สาวรัญขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์สาวรัญแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ